เฮ้ยพี่จะขุดสระทำไม ครับเนี่ย
เดี๋ยวพี่ขุดสระให้ดู
โอ้ยพี่
นะ
smooth อยู่แล้ว เอาสวยๆเลยเด้
เอาแบบเป็นหลุมเป็นบ่อมันจะได้ศิลปะหน่อย
<laughs>
ขุดไม่ได้มีศิลปะหรอก
โอ้ยจะเอาศิลปะแบบไหน
กวาดขึ้นยังไงเนี่ย
ได้
ที่ขึ้นเหรอ
ก็เหยียบโซ่ขึ้นไงพี่ จับฝั่งโน้นอ่ะ โน้นอ่ะข้างหน้า ครับมาอยู่กับชูลูกอีสานแมคโครซิ่งครับ วันนี้ รถดั้มซิ่งดินด่วนจะ ลองระบบครับ โอ้แต่แดดก็ร้อนเหมือนกันนะครับพี่น้อง เอา เรา ดูกันเลย นี่ครับพี่วุฒิถ้าว่างๆแกก็ จะมาช่วยอย่างนี้นะครับ มาเล่นก็ได้ช่วยได้อะไร พักผ่อนมือครับ โอ้สะอาดตานะครับเนี่ย สวยครับ ถ้าระบบเต็มนี่ พี่น้องเอ้ย อย่ามาใกล้ผมเลย ผมเวียงใส่อย่างเดียวอ่ะ <laughs> เอา ฮึบแล้วฮึบแล้ว เอ้า เมื่อกี้ไฟมันติดนะครับ เออ ติดแล้วนี่ อ่าติดแล้ว ไฟติดแล้ว ถอยมาถอยตรง สวยงามครับ มักซิก จะขับยากนิดหนึ่งนะครับ เพราะระบบยังไม่เต็ม แต่สำหรับ พี่วุฒิก็ชินแล้วนะครับ แบบไหนก็ขับได้หมดเลย นี่มีการสะกิด ต่อธงไม่ยอมไปครับ สะกิดเล็กน้อย พี่วุฒิไม่บีบแตรจ้ะมีแตรตัว โอ้ ฝั่งนี้จะหนาหน่อยนะครับก็ลอกง่าย ฝั่งโน้นผมเกามาเพราะฝั่งโน้นมัน มันต่ำอยู่แล้วครับ โอ้ เป็นอย่างเนาะนี่ <laughs> โอ้ จะเบิ้ลควันดำใส่อย่างเดียวเลย นี่ก็วิ่งสามคันครับวันนี้ สงสัยเจอที่แคบครับก็ต้องรอกัน อู้ อู้ อู้เหลา โอ้ เราสายโหดดันอยู่นู่นครับ เออ ระวังเด้อเรา ตามด้วยเสียบอยครับ เสียบอยเมื่อกี้ พลัดตกถนนครับ เกือบคว่ำเลยครับ สงสัยจะเมายาแก้ปวดนะ <laughs> ยาแก้ปวด โอ้ โอ้โอ้โอ้ <laughs> เนี่ย เสียงเบรกเขาดังเป็ด น้องมะนาวครับมะนาวซิ่ง มะนาวซิ่งนี่ จะหายากนะครับ มัวแต่ซิ่งอยู่ครับหาไม่เจอ <laughs> ถ่ายมุมนี้นะครับเพราะ อากาศร้อนมากช่วงนี้ เสียบอยวันนี้ก็ อะไรนะน็อตน็อตอะไรนะ น็อตกระบอกบอก กระบอกดำครับ ข้างข้างล่างบอก หลุดหายครับ เพิ่งจะได้มาทำงาน น่าจะได้ไม่กี่เที่ยวครับ ส่วนทอทงนี่ เกือบสี่สิบเที่ยวแล้วมั้ง สวยครับสวย นี่ครับดูลีลาครับไม่ต้องบอกเลยว่า อันนี้ครับ เก่งอยู่แล้วครับดินด่วน การขับรถ แมคโครครับแมคโคร เอาถอดธง นี่ครับดูกันไปยาวๆครับ ครับสำหรับ คลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับเป็นกำลังใจ และ ให้กำลังใจทีมงานโทรหนึ่งด้วยนะครับ สู้ๆกันต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ ตื้อ สุดจัดประหลัดบอก บาย